หลังจากที่มีแอปเปิลมาอยู่ได้2 อาทิตย์ แอปเปิลอยากกินชาเขียวปะ อยากกินสิ ไม่ได้กินมานานแล้ว อยากกินมั่ง ไม่ได้กินมาตั้งหลายปีแล้ว เป็นปีเลยเหรอ นายอยู่ได้เหรอ กินน้ำอื่นไง ไม่รู้เรื่อง อ้าวมาได้ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวฉันไปชงมาให้แล้วกัน ฉันอยากให้นายอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยนะเหรอ โอเค ฉันอยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วกัน แล้วนี่นายเอาอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย อ๋อ ฉันเอาแอปเปิลนะมาให้กิน ให้ฉันเป็นแอปเปิลนะ นายลองกินดูสิ อร่อยนะ เดี๋ยวจะไปชงมาให้แป๊บนึงนะ นี่ฉันต้องกินแอปเปิลจริงๆเหรอเนี่ย ฉันต้องกินตัวเอง แป๊บนึง ฉันต้องลองกินดู เอ้ย ฉันต้องลองกิน ย่ำ แหวะ ไม่อร่อยเลย เฮ้ยทำไมเคี้ยวไปนานๆก็อร่อยดีนะเนี่ย โอ้ยกัดไม่ออกโอ้ยไอ้แอปเปิ้ลนี่กัดไม่ออก อร่อยดี ชาเขียวกินชงเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหยิบแก้วมาให้นะเพื่อน โอเค เอาโต๊ะเลอะเองเช็ดได้เช็ดด้วย เอา อ่ะ นี่แก้วชาเขียว2 แก้ว แล้วสองคนนั้นไปไหนหรอ อ๋อ ฉันก็ไม่รู้ เอ้ย ฉันรู้ละ นึกขึ้นได้ สองคนนั้นไปซื้อของอะ ซื้ออะไรหรอ มีซื้อผงชาเขียวมาเพิ่ม <coughs> อ๋อ โอเค จะลองกินดูนะ แองอู้อร่อยดีชาเขียวข้างใน ย่ออะไรอ่ะเบล ย่อเบนซิน อุ้ย <coughs> ยำหมดแล้ว ว่าไงพวกฉันกลับมาแล้วว้าตกใจ ว่าไงเจ้าพัมกินกลับมาแล้วเหรอ ใช่ฉันกลับมาแล้ว <coughs> ซื้ออะไรมานะอ๋อไม่ได้ซื้ออะไรมานะ อ๋อมันไม่ซื้อมาห้างปิดอะดิอ๋อ เจ้าข้าวโพดนะ ไม่รู้ทำอะไรอยู่ที่สวนหลังบ้าน อ๋อฉันกำลังสร้างรถลากมาอยู่นะอ๋อแล้วจะให้ใครลากอะแกนั่นแหละแอปเปิลเอ้าทำไมต้องไปฉันล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันให้เมลอนละกันเพราะเมลอนมันน่าจะแข็งแรงสุด เมลอนอายุเท่าไหร่หรอเมลอนน่ะ23โอเค เมลอนนั่นแหละดีแล้ว <coughs> นายรู้ป่าวว่าสองคนนั้นมันไปทำอะไรที่หลังบ้าน อ๋อเจ้าข้าวโพดมันสร้างรถอยู่แอปเปิลน่าจะไปดูมั้งเอานี่ชาเขียวกินด้วยดิ เว้ยเดี๋ยวไปชงมาให้ฉันกินละ ระวังร้อน ชงมาแล้วสองแก้วทำไมเอามาทำไมต้องสองแก้ว ไปให้เขาพูดไงอ๋อโอเค นี่ชาเขียวเมื่อกี้เมลอนฝากมาให้หกหมดแล้วมั้งน่ะ ไม่เป็นไรเอาพลาสติกอันนั้นมาแล้วยำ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 พิงไม่เห็นจะอร่อยเลยไปชงใหม่ดิ ใช้อะไรทำเนี่ยใช้เท้าทำหรือไงโอ้ พูดแรงนั่นน่ะ อีงุดงิด ทำไมนิสัยมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยกลับดีกว่า มันสร้างรถต่อไป มันโยนแก้วทิ้งแล้วก็บอกว่าไม่อร่อยอะเจ้าเมลอน นี่มันอร่อยมากนะ มันไม่อร่อยจริงเหรอ โอ้ไม่ ก็อร่อยดีนะ ใครบอกว่าไม่อร่อย เจ้าข้าวโพดไงมันบอกว่าไม่อร่อย นี่เมลอนฉันซื้อแตงโมมา นายไม่โกรธใช่ไหมฉันไม่โกรธหรอก แค่จะผ่าให้เองนะ ผ่าโอ้ เอาฉันผ่าให้แล้วนะ อู้ผ่าไปชิ้นเลยยำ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 อร่อยดี เอาไปด้วยแอปเปิ้ลงำกินด้วยนะ งำ งำโอ้ยโต๊ะโละหมดแล้วเนี่ย เอาไปให้เจ้าข้าวโพดด้วยอะโอเค เอือเอาชาเขียว รู้สึกเจ้าข้าวโพดเดี๋ยวมันจะนิสัยแปลกๆขึ้นนะแปลกๆยังไง ตอนนั้นยังนิสัยปกติอยู่เลย รู้สึกว่าจะนิสัยดูหงุดหงิดขึ้นนั่นจริงเหรอ คุยอะไรกันนะอ๋อเปล่าเปล่าเปล่า นิสัยมันดูหงุดหงิดขึ้นจริงเหรอ จริงจริง บอกหน่อย ข้าวโพดมันนิสัยแปลกๆอ่ะฮะ ฉันจะลองไปคุยกับมันดูถ้ามันแปลกถ้าแปลกถ้าไม่แปลกเดี๋ยวโดนตบไม่เอา มันไม่เชื่ออีก ไอ้ข้าวโพด ทำไม วิใครชงชาเขียวเมื่อกี้ดิขอต่อยดี แปลกจริง ใครแปลกอย่ามามั่วดิ อยากต่อยกับผมอยากต่อยกับฉันเหรอ ทำไมหาเรื่องเหรอ ต่อยซะเลย อุ้ยใครสั่งให้สอนให้ต่อยแบบนี้เนี่ยอุ้ย ต่อยครับ เตะ ต่อยอ้าเจ็บ วิโดนแน่ โอ้ไม่สวยละ ฉันไม่น่าไปทำมันเลย สลบไป สลบไปซะ แปรง เออ เจ็บ สลบไปเลยโดนก้านคอไปทีนึง ก้านคอไปเลยหนึ่งที ก้านคอทีล้มเลยสินะ แล้วเขาพูด บอกแล้วอย่ามาซ่ากับเมลอน <laughs> โดนแน่วันหลังถ้ายังจะมาซ่าอีก บอกแล้วอย่ามาซ่ากับเมลอน ผู้นำแห่งบ้านหลังนี้ ตื่นเมื่อไหร่บอกด้วยนะเคไปเฮ้ย คงไม่สลบนานหรอกนะ เอ้าทำไมมือเปื้อนทำไมมือเจ็บมันเป็นแผลขนาดนั้นนะ อ๋อเปล่าเปล่าเปล่า <coughs> นายไปทำอะไรกับพ่อโพดมันเหรอ ไม่แค่ไปเตะก้านคอให้มันสลบแค่นั้นโอ้เชียด โหดร้ายเกินไปแล้วนะเจ้าเมลอน ใช่เนาะนายโหดร้ายเกิน โอ้โหอย่ามาด่าฉันเลย จ้าแอะไอโหดร้าย แกคิดว่าแกจะด่าฉันโหดร้ายได้เหรอ ใช่ทำไมล่ะทำไมฉันจะด่าแกโหดร้ายไม่ได้ งั้น แกนะ <coughs> แกนั้น คิดว่าแกนะ จะด่าฉันได้ งั้นแก ก็ตายซะ เยี่ย บืน เฮ้ยเมลอนเป็นฆาตกรนะเนี่ยเอ้าไม่นะ โยนกองชาใส่อ้าเจ็บ โอ้ไม่เหลือฉันคนเดียวละ เจ็บโว้ย เฮ้ย หยิบโต๊ะมาไม่ เออ ทำกินตาย ช่วยด้วย เฮ้ยฉันยกโต๊ะโอ้ยขาฉัน เฮ้ยต่อยเข้าหัว ดีนะฉันยกโต๊ะดันมันล้มเลย หรือว่าที่มันทำมันไม่ใช่การคอมันอาจจะ ฆ่าทิ้งไปแล้วหรือเปล่า ดึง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 ฉันมาแล้ว <coughs> มีอะไรช่วยไหม คือ พอดี ช่วยฉันหน่อยสิฉันเจ็บนะ เจ็บอะไรเหรอ ไม่ฉันไม่แกช่วยฉันไม่ได้หรอก มันเจ็บใจมากกว่า อีกไม่นานฉันคงตายแล้ว ลาก่อนนะ อีกไม่นาน นายฆ่าฉันเลย นายฆ่าฉันไปเลย เพราะฉันรู้ว่าอีกไม่นาน ฉันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ได้ แกจะให้ฉันฆ่านายเหรอ แกนายจะให้ฉันฆ่าเหรอ ใช่ นายฆ่าฉันเลย เอาปืนจ่อหัวฉันเลย โอเค เออ แอะ น่าสงสารจริงๆ บ๊ายบาย